ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสิบเอ็ดนาที เดี๋ยวข่อยสิพาไปชั่งน้ำหนักเบิ่งว่าน้ำหนักข่อยมันสิลดหรือสิขึ้นบ่ จากผลที่ข่อยกินหมูกระทะตอนเช้า แล้วข่อยก็ชั่งแล้ว น้ำหนักข่อยก็ขึ้นมากิโลกว่าจากหกสิบสามขยับไปอยู่หกสิบสี่กว่าเกือบสิหกสิบห้า แล้วตอนนี้ข่อยก็สิพามาเช็คเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งว่าน้ำหนักข่อยสิอยู่จักประมาณจักกิโล โอ้ยตื่นเต้นอะโอ้ย สรุปน้ำหนักขึ้นบ่ลงเลย แต่ว่าจั่งใดก็แล้วแต่ก็ท่าเบิ่งตอนเช้าว่าน้ำหนักข่อยมันสิกลับมาหกสิบสามคือเก่าบ่ สรุปแล้วก็คือน้ำหนักบ่ลดมื้อนี้ แถมขึ้นอีกต่างหากสำหรับกินหมูกระทะตอนเช้า เพราะว่าตั้งแต่กินหมูกระทะตอนเช้ามาข่อยก็บ่ทันได้กินกับข้าวกินอิหยังอีกเลย เพราะว่าข่อยกินข้าวมื้อละคาบ แต่ไหนๆแล้วในมื้อนี้ผลสรุปก็คือว่าผลจากการกินหมูกระทะตอนเช้าเฮ็ดให้น้ำหนักขึ้นมาหนึ่งกิโลกว่าเกือบจะสองกิโล แต่บ่เป็นหยังมันเป็นการทดลองของเรา ถ้าไปชั่งเบิ่งมื้ออื่นเช้าว่าน้ำหนักข่อยมันสิกลับมาอยู่ประมาณหกสิบสามกิโลบ่